สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกถึงความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของชาวบ้านบ้านหนองกองเหนือ ก็คือการใช้เชื้อเพลิงสะอาด หุง ต้ม ปิ้ง ย่าง ทำอาหารนี่แหละครับ เดิมลุงสวัสดิ์ศรีเชียงสาใช้วิธีการเผาถ่านแบบโบราณ แต่เมื่อมีโอกาสไปดูงานกับทางธกส.จึงนำองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำเตาอิวาเตะมาทดลองทำใช้เอง
ไม้ที่คุณลุงเอามาทำคุณลุงไปเอามาจากไหนครับ
ผมก็ไปเอาตามหัวไร่ปลายนาต้นนี้กิ่งมันมากทอนมาสักกิ่งสองกิ่งเราก็สามารถจะมาทอนใส่ได้ครับ
ครับ อ่าฮะ แล้วนอกจากคุณลุงที่ทำเตาอิวาเตะระแวกบ้านเราเนี่ยครับมีหลังไหนทำอีกปะ
มีครับหลังจากที่ของผมไปนี่มีแทบทุกบ้านครับแต่เขาไม่ได้เผาต่อเนื่องตอนธกส.มาอบรมก็มาพูดว่า
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
สมาชิกทุกคนใครอยากได้เตาเผาถ่านที่ประหยัดเผาได้ง่ายคุณภาพดีไหมเขาเรียกเตาอิวาเตะ
ครับ เออ เออ จ้ะ
ผมก็สนใจครับก็เลยให้หัวหน้าธกส.
อ่า อ่าฮะ
หาคนมาสอนครับ
หาคนมาสอน
โอ้ยอย่าให้ดับ
<laughs> ผมไม่ได้
เพราะมันติด
อ่า ใส่ลงไป
ช่วง 2 ชั่วโมงแรกเป็นการอบไล่ความชื้นในไม้ หลังจากนั้นเผาต่ออีกประมาณ 10 ชั่วโมง ไม้ก็จะกลายเป็นถ่าน พักจนหายร้อนก็นำมาใช้ได้แล้วครับ
คุณลุงครับถ้าถ่านดีๆมันต้องมีลักษณะยังไง
ขนาดนี้ก็พอใช้ได้ครับ
ครับอ่าฮะ
มันยังเป็นไม้เนื้อไม่อ่อนเท่าไหร่
คนที่อื่นเขาเห็นว่าถ่านคุณลุงดีไง
ส่วนมากจะเป็นคนแก่ๆที่แกเผาไม่ไหวลูกไปทำงานอะไรแกอยู่บ้านอย่างเงี้ยแกก็จะมาขอแบ่งสั่งไว้
จ้ะ เออ เออ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ทำไมคนตามต่างจังหวัดยังชอบที่จะใช้เตาถ่านมากกว่าแก๊สนะ
ถ้าอยู่บ้านนอกอย่างผมนี่นะครับ
ครับ
มันจะไม่ได้ลงทุนอะไร
อือฮึ
เราจะไปหาโดยตัวเองเรามาทำเอง
ครับ ครับ
มันจะทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราครับ
อือฮึ
ความหอมกลุ่นจากเชื้อเพลิง และเสน่ห์ของกลิ่นควัน ยังคงสร้างความคลาสสิกให้แก่ถ่านไม้ก้อนสีดำเหมือนเคย ถ่านที่ได้จากการเผาไหม้จากเตาอิวาเตะของคุณลุงสวัสดิ์กลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชุมชนไปเสียแล้วครับ